ใครที่เป็นธนูนะอิทธิพลของดาวศุกร์ ที่ถอยหลังอยู่ในราศีมีน ร่วมกับดาวพระราหูนะครับมันส่งผลอะไรถึงคุณบ้างนะราศีมีนของชาวราศีธนูเนี่ยนะครับเป็นภพพันธุนะครับพันธุหมายถึงบ้านหมายถึงครอบครัวหมายถึงความมั่นคงหมายถึงแม่หมายถึงอะไรที่มันเป็นปึกแผ่นหมายถึงความรักที่บริสุทธิ์แบบแม่รักลูกอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นผลกระทบของความรักเมื่อดาวศุกร์โคจรถอยหลังร่วมกับดาวพระราหูสำหรับชาวราศีธนูนั่นก็คือ1มีโอกาสกลับไปพบรักเก่า แต่เป็นรักเก่าที่บ้านเกิดนะรักเก่าที่บ้านเกิดเป็นไงเช่น ชาวราศีธนูทั้งหลายในช่วงเทศกาลสงกรานต์คุณมีแผนที่คุณจะกลับบ้านไปอยู่บ้านอะไรเงี้ย คนที่เขากลับไปด้วยกันในละแวกบ้านเดียวกันอะไรเงี้ยคุณอาจจะไปปิ๊งปังสาวไปปิ๊งปังหนุ่มในระยะสงกรานต์ก็ได้นะครับเพราะว่าเราความรักมันมากองอยู่ในภพพันธุนะครับพันธุมันหมายถึงบ้านถ้าคุณมีโอกาสกลับบ้านความรักก็จะเกิดขึ้นอยู่ในละแวกบ้านคุณนั่นแหละนะครับ หรือไม่ก็เกี่ยวข้องกับครอบครัวเช่นแม่แนะนำคนนี้ให้รู้จักหรือ คนนั้นเป็นลูกเพื่อนแม่คนนี้เป็นลูกเพื่อนน้าอะไรเงี้ยอะไรเกี่ยวข้องกันอะไรเหล่านี้นะครับ เรื่องที่2ก็คือชาวราศีธนูเนี่ยสำหรับคนที่มีคู่แล้วต้องระวังความขัดแย้งภายในบ้าน เพราะว่า ความคิดเห็นของครอบครัวมันจะเข้ามาแทรกในเรื่องของความรักของคุณ ถ้ามันไม่ได้เกิดเรื่องที่1เรื่องที่2เกิดขึ้นเช่นคุณกำลังคบกับใครอยู่แต่เมื่อคุณพยายามจะเปิดตัวกับครอบครัวแต่ครอบครัวบอกว่า ฉันว่าไม่ดีว่ะคนนี้มันจะมาหลอกแกหรือเปล่า แกต้องดูดีๆนะเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้สำหรับชาวราศีธนูหรือราศีใดๆเนี่ยไม่ใช่ช่วงที่เหมาะสมในการเปิดตัวกับครอบครัวนะจ๊ะ เพราะว่าอิทธิพลของคำวิจารณ์ของครอบครัวมันจะเข้ามาแทรกซึ่งชาวราศีธนูไม่ชอบการวิจารณ์จากครอบครัวอยู่แล้วเพราะเขามีอิสระในตัวเองเขามากพออยู่แล้วนะครับ 3ชาวราศีธนูเนี่ยช่วงนี้จะรู้สึกโหยหาความรักที่ปลอดภัยแล้วก็เป็นส่วนตัว ใครที่เข้ามาแล้วจะพาคุณแบบว่าเฮ้ยไปเที่ยวนั้นไหมไปเที่ยวนี้ไหมไปแฮงเอาท์ด้วยกันไหมราศีธนูจะปฏิเสธนะครับเพราะตอนนี้ราศีธนูอะ ดาวความรักมันดันเข้ามาอยู่ในเรือนพันธุนั่นหมายความว่ารักบ้านอยากอยู่บ้านถ้า คุณจะติดต่อหรือคุณจะจีบชาวราศีธนูเนี่ยคุณจะชวนเขาไปออกไปไหนเนี่ยเขาไม่ไปนะคือตอนนี้ดาวความรักมันอยู่ในพันธุอ่ะมันหมายความว่าถ้าเขาจะมีความรักเขาอยากจะให้คนที่เขาชอบคนที่เขารักมาหาเขาที่บ้านมากกว่าทั้งที่ชาวธนูเนี่ยเป็นคนที่อยากออกไปข้างนอกนะแต่ในบรรยากาศตอนนี้ความรักมันดันอยู่ที่บ้าน ความรักมันเป็นบรรยากาศโคซี่บรรยากาศที่แบบว่าเปิดไฟสลัวสลัวดูโปรเจคเตอร์นอนคุยกันอะไรเงี้ย มันจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า นะจ๊ะสำหรับชาวราศีธนู